วิธีทำปลาช่อนลอดถ้ำให้หอมไปไกลสามบ้านแปดบ้าน ไปดู ขั้นตอนแรกจับปลาช่อนถ้าได้ตัวประมาณแปดขีดถือว่ากำลังดี ทำความสะอาดปลาช่อนจากนั้นให้บั้งปลาตามแนวยาวเสร็จแล้วแล่เนื้อตามแนวกระดูกลึก สองถึงสาม มิลเพื่อให้เนื้อปลาพองออกมาเมื่อโดนความร้อน จากนั้นนำตะไคร้ กระเทียม หอมแดง รากผักชี ลงไปโขลก จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลา วิสกี้ ถัดไปให้เลือกไม้ไผ่ขนาดใหญ่กว่าปลาช่อนตัดมาหนึ่งปล้องให้เหลือข้อไว้หนึ่งด้าน นำปลาที่หมักได้ที่แล้วใส่ลงในกระบอกไม้ไผ่แล้วนำไปเผาจนสุก ก่อนนำไปย่างปิดฝาด้วยใบตอง วิธีทำน้ำจิ้มสามรส โขลกกระเทียม พริกขี้หนูไม่ต้องเด็ดขั้วเพื่อความหอมที่มากกว่า ปรุงรสด้วยมะนาวน้ำปลา และน้ำตาลปี๊บ คนให้เข้ากันชิมรสตามชอบ ก่อนกินอย่าลืมล้างมือให้สะอาด เอากิน Very good.
คัด